วัสดีค่ะทุกคน โอ้โหขนาดพูดข้างหูนี้ยังไม่ยอมตื่น เพื่อนๆเด็กลงไปทำกาแฟ แล้วนะคะ ไม่ตื่น ไม่ตื่นนะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปทำกาแฟกันค่ะ ตัวยาวเหมือนกันนะเนี่ย เหยียดเต็มที่นอนเลยอ่ะ
ปล่อยเขาหลับให้เต็มที่ก่อน <laughs> วันนี้นี่ลงมานี่มีอะโวคาโดพัน TA21 อันนี้เขาจะ รสสัมผัสรสชาติจะคล้ายแฮสนิวซีแลนด์ แล้วเขาก็แบบ ปอกง่ายมาก เนี่ยเนื้อดีเลย อันนี้ก็จะ หั่นไว้นี่สั่งครองแครง <laughs> แบบหวานน้อยไปอีก เดี๋ยวถ้าแม่มาส่งโอ้เดี๋ยวเราไปทำกาแฟรอสิเนาะต้มกาแฟรอ โอ้ยบดเครื่องนี่แหละหอม เร็วดีไหนๆเด็กก็ไม่มาละหนึ่งกำมือ สองกำมือเหรออีกนิดนึงไหมอ๋อเด็กมาแล้วแม่แอบอยู่ตรงนี้แม่จะบดเครื่องนะบดกาแฟเครื่องนะอย่าตกใจนะจ๊ะหนู ลงมาตอนเราจะบดพอดี 3 4 5 6 7เริ่มชินละ ไม่วิ่งหนีเริ่มชินแล้วค่ะ โอ้ยหอมทะลุออกมาเลยอ่ะ <laughs> พี่กาแฟ พี่ขึ้นไปบนบ้านเรียบร้อยแล้ว อันนี้ ใส่น้ำทำไม่ใช่น้ำธรรมดาน้ำเย็นด้วยขี้เกียจไปเอาน้ำธรรมดา <laughs> มีน้ำเย็นก็ใส่น้ำเย็นไม่เป็นไรเราไม่นานของเรานี่จะใส่กระดาษแผ่นกรองฟิลเตอร์ด้วยนะ เบอร์6ค่ะ สำหรับ60 มิลลิเมตรสำหรับ <laughs> จุ่ม moka pot 3ช็อตใช้ไว้เลยดีกว่า ขี้ลืม จุ่มเพื่อให้แบบ แปะแล้วเขาติดไง แหมติดแล้ว เดี๋ยวไปเอาช้อนก่อนมาตักกาแฟ นี่อุ้ย เนียนกิ๊บเลยหอมหอม เนียนมากดีนะใส่กระดาษแผ่นกรองฟิลเตอร์ นี่ต้อง ตวงตรงเนี้ยไม่งั้นเลอะเทอะแน่ๆเห็นไหม <laughs> หล่นแล้ว โอ้โหหอมมาก วันนี้ก็กาแฟก็เหลืออีกตามเคย <laughs> ไม่ได้ชั่งตวงวัดมีครั้งเดียวที่พอดี ที่ตวง เท่าไหร่18 กรัม <laughs> ใส่ได้ไม่เหลืออันนี้นี่กะประมาณไงประมาณเสร็จมันก็จะเหลือนิดนึงนิดนึงเนี่ย ไม่นิดนะเนี่ย หอม เราจะเกลี่ยขอบแล้วก็วาง เดี๋ยวไปตั้งเตากันนะคะทุกคน นี่ ไง วางนะเกลี่ยขอบไปแล้วเนาะ เกลี่ยละ หมุนให้ลงล็อกไปกันค่ะ ตั้งเตากันเลยทีเดียว เร่งไฟสูงสุดเบอร์ 5แล้ว รอค่ะทุกคน โอ้ระหว่างนี้ <laughs> แม่มาส่งครองแครงกะทิสดแบบหวานน้อยพอดี บอกว่าไม่ต้องเอาเยอะดีได้พอดีพอดี เยอะไปนิดนึงนะเนี่ย เดี๋ยวนี้จะเอาไปเทใส่อะโวคาโดที่เราเตรียมไว้รอเลย อ้าวยังไม่ได้บอก งั้นวันนี้เราก็จะเป็นทำเป็น กาแฟครองแครงกะทิสดอะโวคาโดกันค่ะ มีความอวดอะโวคาโดของเราอีกที เนียนมากเลยจ้ะ นึกว่าเขาเยอะไป ตักครองแครงใส่แล้วก็ ราดไปนิดนึง นี่ <laughs> เดี๋ยวเราก็เอากาแฟมาใส่ อุ้ยได้กลิ่นเหมือนคาราเมลแรกแล้วนะ เราไปดูก่อนดีกว่า อุ้ยสวยงาม อันที่เรียงอย่างดีเมื่อกี้นี่คน <laughs> คนขึ้นมาอยากให้เห็นอะโวคาโดไงทุกคน ไม่ใช่คาราเมลแรกแล้วทุกคนเดือดปุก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 ขนาดนี้ นานเกือบสงบแล้ว ไปก่อนนะจ๊ะ เหมือนจะหิวนะเนี่ย นี่ไม่รอแล้วนะนี่ พร้อมใส่เลยจ้า ไม่ต้องลองใช่ไหม <laughs> ใส่ไปเลยหอมมากทุกคน สีกาแฟ ถ้าดูอย่างนี้ยังเห็นแยกชั้นกะทิด้านล่างนะ เดี๋ยวนี้ถ่ายรูปกันนะคะ โอ้โห มีความครองแครงกะทิสดอะโวคาโด แล้วก็มีความกาแฟ ครองแครงกะทิสดอะโวคาโดของนิด ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคนน้ำลายจะสอ หอมกาแฟมาก ขอจิบกาแฟด้านบนนั่นไงล่ะ เนียนละมุน เข้มนะ แต่ไม่ขมเลย เพราะเขาคนได้กลิ่นกะทิมาแล้ว คนไปกับกะทิ ได้กลิ่นอะโวคาโดมาด้วยอ่ะ มันจะคนละนะที่เขาแยกชั้นเมื่อกี้ มันต้องอร่อยแน่ๆทุกคน ไปใส่ทั้งกาแฟกะทิอะโวคาโด แล้วก็ครองแครงนะ ไปในช้อนใหญ่เชียว เข้ากันทุกสิ่งอย่าง เข้ากัน ทุกสิ่งอย่าง กัดรวมทั้งครองแครงหนึบๆ แล้วก็อะโวคาโดนิ่มๆ เนียนๆ แล้วก็ หอมกาแฟนำ หอมกะทิตามมาอยู่นะ ละมุนมาก หวานธรรมชาติอะ หวานแบบกาแฟด้วย หวานปลายลิ้น หวานตรงคอ อร่อยทุกคำเลยอะ อิ่มจุกๆ แทนมื้อเช้าแน่ๆ เลยค่ะทุกคน มาค่ะ มาทานด้วยกัน <laughs>